วันนี้พามาดูสวนผักช่วงแดดออก ช่วงที่มีแสงแดด เพราะว่าหลายวันมานี้ก็คือไม่มีแสงเลย แล้วก็ ฝนตกเยอะมาก ออกมาไม่ได้ นี่ แล้วก็พามาดูช่วงที่มีแสง เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่า ผักที่ได้รับแสงเนี่ยคือจะ เนี่ย อย่างกะเพราเนี่ยเราปลูกไว้หลายต้น แต่ต้นเล็กๆน้อยๆนะ อุ้ย เกือบหยิบผิด เนี่ย ก็คือเก็บหญ้าเก็บอะไรออกบ้าง นี่อย่างต้นตะไคร้นี่เพิ่งเริ่ม แต่ก็เริ่มมีใบแล้วพอได้แสง เนี่ย ก็ประมาณนี้เลย เพราะว่าการที่ว่าปลูกผักแล้ว ฝนตกทุกวันเนี่ย ไม่ใช่ว่าผักจะงามนะ เพราะว่าถ้าโดนฝนทุกวันน่ะ รากก็จะเน่า ก็จะ ผักก็จะเนี่ย แต่ช่วงเนี้ย ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะไม่ดีอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู ดูใบผักเหมือนตะข่ายเลย เพราะว่าแมลงอ่ะเจาะ แต่เราไม่รู้ว่าแมลงชนิดไหน แล้วผักแบบนี้ก็คือกินสดก็ไม่ค่อยกล้าจะ โรยยาหรือใดๆนะ เนี่ยดูใบ ดูใบผักบุ้ง ยังไงก็ศัตรูทางธรรมชาตินี่ก็จะมีเสมออยู่แล้ว
ถ้าในกรณีช่วงที่ฝนตกตกตลอดตลอดอย่างเงี้ย เราอ่ะจะไม่ต้องรดน้ำใดๆเลย แล้วก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติหรือตามวิวัฒนาการของผักเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยผักชนิดใดก็แล้วแต่คือจะชอบน้ำฝนทั้งนั้นเลย เวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยคือคนปลูกผักเนี่ยคือสบายนะคือสบายที่แบบไม่ต้องรดน้ำฝนไอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องรดน้ำผักแต่ ผักหลายอย่างเน่าอ่ะก็คือแบบ คือแบบว่าผลผลิตเนี่ยไม่ได้อ่าตามที่เราคาดหวังไว้หรือว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือไม่ได้นะ และนี่ก็เป็นศัตรูทางธรรมชาติอีก อีก ตัวหนึ่งคือเป็นดาวร้ายเลยนะ เพราะว่า เอ่อ หอยทากเนี่ยสามารถกัดทำลายผักได้หลากหลายชนิด
ส่วนเนี่ยคือเปลือกไข่ เศษผัก เศษผลไม้ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกระถางต่างๆ ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย เพื่อให้เป็นสสารในดิน
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่